บทที่ 9 เป้าหมายระดับคูณ 10 ผมเชื่อว่าเหตุผลหลักข้อหนึ่งที่ทำให้คนเราไม่ยึดมั่นในเป้าหมาย และไปไม่ถึงเป้าหมาย เป็นเพราะเราไม่ได้ตั้งเป้าให้สูงพอตั้งแต่แรก ผมอ่านหนังสือมากมายเรื่องการตั้งเป้าหมาย และเคยเข้าร่วมสัมมนาในหัวข้อนี้ด้วย บ่อยครั้งที่ผมเห็นคนตั้งเป้าหมายแล้ว ไม่เคยเริ่มปฏิบัติเพื่อไปให้ถึง หรือล้มเลิกเป้าหมายนั้นไปเสียเฉยๆ คนเรามักถูกคนโน้นคนนี้เตือนอยู่บ่อยครั้ง และเป็นประจำว่าอย่าตั้งเป้าหมายสูงเกินไป ในความเป็นจริง หากคุณเริ่มตั้งเป้าหมายเล็ก สุดท้ายคุณก็จะกลายเป็นคนตัวเล็กๆ เมื่อคนเราไม่คิดให้ใหญ่พอ เราก็จะไม่ลงมือทำให้ใหญ่พอ บ่อยพอ หรือสม่ำเสมอพอ สุดท้ายใครเล่าจะตื่นเต้นกับการตั้งเป้าหมายแบบสมจริง ใครจะสนใจผลลัพธ์ อย่างดีที่สุดก็แค่ธรรมดา นั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมคนเราจึงล้มเลิกโครงการเมื่อประสบกับอุปสรรคอย่างใดอย่างหนึ่ง เพราะเป้าหมายของพวกเราไม่ใหญ่พอไงครับ ฉะนั้นการจะรักษาความกระตือรือร้นไว้ให้ได้ คุณต้องตั้งเป้าหมายให้ใหญ่พอที่มันจะดึงความสนใจเราไว้ เป้าหมายธรรมดา หรือเป้าหมายที่สมจริง เป็นสิ่งที่ทำให้คนที่ตั้งเป้าหมายผิดหวัง และคนคนนั้นก็จะไม่สามารถปลุกเร้าจิตใจและลงมือทำเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายของตัวเอง หากคุณเริ่มตั้งเป้าหมายเล็ก สุดท้ายคุณก็จะกลายเป็นคนตัวเล็กๆ เมื่อคนเราไม่คิดให้ใหญ่พอ เราก็จะไม่ลงมือทำให้ใหญ่พอ บ่อยพอ หรือสม่ำเสมอพอ คนส่วนใหญ่มักเฉื่อยชากับเป้าหมาย พวกเขาเขียนมันลงกระดาษแค่ปีละครั้ง เท่าที่รู้ อะไรที่คุณไม่ให้คุณค่า คุณจะทำมันแค่ปีละครั้งสองครั้งใช่ไหม สิ่งที่ชีวิตคุณต้องพึ่งพามากที่สุด มาจากสิ่งที่คุณลงมือทำอยู่ทุกวัน นั่นจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมผมถึงต้องทำสองสิ่งนี้ไม่ขาด 1. เขียนเป้าหมายของตัวเองทุกวัน และ 2. เลือกเป้าหมายที่ไกลเกินเอื้อมเท่านั้น การทำแบบนี้ทำให้ผมไปถึงศักยภาพที่แท้จริงของตัวเอง และผมใช้ศักยภาพนี้เติมพลังการทำงานทุกๆวัน บางคนแนะนำว่าการตั้งเป้าหมายที่ไม่น่าเป็นไปได้ อาจทำให้เราหมดกำลังใจและความสนใจ แต่ถ้าเป้าหมายของคุณเล็กมากจนคุณไม่ต้องคิดถึงมันทุกๆวันล่ะ นั่นแปลว่าคุณกำลังหมดความสนใจไม่ใช่หรือ ถ้าจะให้ดี คุณควรเขียนเป้าหมายด้วยสำนวนที่เหมือนคุณทำสำเร็จแล้ว ผมจะมีสมุดบันทึกวางตรงหัวเตียง เพื่อจะได้เขียนเป้าหมายเป็นอย่างแรกในตอนเช้าและก่อนเข้านอน อีกเล่มหนึ่งเก็บไว้ที่ห้องทำงาน ซึ่งเล่มนี้ผมจะบันทึกเป้าหมายใหม่ และเป้าหมายที่ปั้นแต่งให้ดีขึ้นแล้ว ด้านล่างคือตัวอย่างเป้าหมายที่ผมกำลังทำและวิธีบันทึก สังเกตว่าผมใช้คำราวกับว่าผมไปถึงเป้าหมายนั้นแล้ว ซึ่งจริงๆยังไม่ถึง ผมมีอพาร์ตเมนต์ 5,000 บวก ห้องที่ให้ผลตอบแทนต่อเนื่องเกิน 12% ผมมีสุขภาพและร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ผมมีทรัพย์สินมูลค่ามากกว่า 100 ล้านเหรียญ ผมมีรายรับมากกว่า 1 ล้านเหรียญต่อเดือน ผมเขียนและตีพิมพ์หนังสือขายที่ดี 12 เล่ม ชีวิตการแต่งงานของผมยังอยู่ดีและมีความสุข เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคู่อื่น ผมรักภรรยามากขึ้นทุกวัน ผมมีลูกๆที่แสนน่ารักและสุขภาพแข็งแรง ผมไม่มีหนี้สิน ยกเว้นหนี้สินที่คนอื่นช่วยจ่าย ผมมีบ้านสวยริมทะเล แถมไม่มีพันธะหนี้ด้วย ผมมีฟาร์มในรัฐโคโลราโด มองเห็นภูเขาสวยงามกับม้าเหมือนภาพที่ผมใฝ่ฝันมานาน ผมมีบริษัทที่สามารถบริหารได้จากระยะไกล พร้อมเพื่อนร่วมงานที่ดี ลูกๆของผมเป็นเพื่อนกับบุคคลที่ทรงพลังมากที่สุดในโลก ผมสร้างสิ่งดีๆให้สังคมและการเมือง ผมทำโครงการเพื่ออบรมพิเศษที่ใครๆก็อยากเข้าร่วม และยังช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนอื่นให้ดีขึ้นได้ ผมมีพลังและความสนใจในงานของผมอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ผมมีรายการโทรทัศน์ยอดนิยมที่ออกอากาศมาแล้ว 5 ซีซั่น ผมเป็นผู้อุปถัมภ์หลักของโบสถ์ที่ผมไป อย่าลืมนะครับว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเป้าหมายของผม และผมแสดงให้คุณเห็นวิธีการบันทึกเท่านั้น แล้วก็จำไว้นะครับว่าสิ่งเหล่านี้ถ้ายังไม่ได้เกิดขึ้นจริง ห้ามบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้นจริงแล้ว การกำหนดเป้าหมายระดับธรรมดา ไม่ใช่และไม่อาจเป็นตัวเพิ่มพลังให้กับการลงมือทำอย่างหนักตามกฎคูณ10 ถ้าคุณจัดการกับความพยายามด้วยวิธีคิดแบบธรรมดา ถ้าไม่มีเป้าหมายยั่วใจไว้เติมพลัง คุณจะค่อยๆล้มเลิกความพยายามในวินาทีที่คุณเจอปัญหา อุปสรรค หรือสภาวะไม่เอื้ออำนวย หากต้องการผ่านพ้นสิ่งที่เป็นอุปสรรค คุณจะต้องมีจุดหมายยิ่งใหญ่ เพื่อไปให้ถึง ยิ่งเป้าหมายของคุณใหญ่ และไม่สมจริงมากเท่าไหร่ ยิ่งคุณทำเพื่อเป้าหมายและหน้าที่ของคุณมาก มันจะยิ่งเติมพลังและเป็นกำลังใจให้คุณลงมือทำมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมอยากมีเงินเก็บ 100 ล้านเหรียญในบัญชี ถามว่าจำเป็นไหมที่จะต้องมีเงิน 100 ล้านเหรียญในตอนนั้น คำตอบคือไม่จำเป็น มันคือเป้าหมาย ยิ่งเป้าหมายใหญ่ จะยั่วใจมากเท่าไหร่ คุณก็จะมีแรงกระตุ้นเพื่อขับเคลื่อนไปยังทิศทางนั้นและก้าวผ่านอุปสรรคไปได้ ถ้าคุณอยากเติมพลังให้เป้าหมาย ก็ขอให้แน่ใจว่าคุณยึดโยงตัวเองไว้กับสิ่งที่ใหญ่กว่า เช่น คนที่อยากมีเงิน แต่ไม่มีเป้าหมายว่าพอได้เงินมาแล้วจะเอาไปทำอะไร ก็อาจจะได้แค่เงินและใช้หมดไป เวลาคุณตั้งเป้าหมาย คุณต้องแน่ใจว่าตัวเองอยากได้มันเพื่ออะไร จากนั้นนำเป้าหมายนี้ไปโยงกับวัตถุประสงค์ที่ใหญ่กว่า คิดให้มากและกว้างเข้าไว้ เมื่อคุณต้องการกำหนดเป้าหมาย คนจำนวนมากต้องการเก็บเงินและตั้งเป้าหมายเก็บเงิน แต่แล้วเงินที่หามาทั้งหมดก็หายไปไหนไม่รู้ อย่างคนที่อยากรวย รวยสมใจ แล้วก็จากโลกนี้ไปแบบสิ้นเนื้อประดาตัว เพราะฉะนั้นการนำเป้าหมายหนึ่ง ไปผูกกับเป้าหมายอื่นๆจะช่วยคุณได้ สมมุติว่าเป้าหมายหนึ่งของผมคือเก็บเงินให้ได้100 ล้านเหรียญ ส่วนอีกเป้าหมายคือใช้เงินนั้นจุนเจือศาสนาและสนับสนุนโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ นี่คือตัวอย่างการรวมรวมหลายเป้าหมายเข้าด้วยกันเพื่อก่อให้เกิดพลังและแรงที่ขับเคลื่อนการลงมือทำให้ไปถึงเป้าหมาย เวลาคุณตั้งเป้าหมายคุณต้องแน่ใจว่าตัวเองอยากได้มันเพื่ออะไร จากนั้นนำเป้าหมายนี้ไปโยงกับวัตถุประสงค์ที่ใหญ่กว่า คิดให้มากและกว้างเข้าไว้ เมื่อคุณต้องการกำหนดเป้าหมาย งานแรกๆที่ผมเคยทำคืองานที่ร้านแมคโดนัลล์ ผมเกลียดงานที่นี่ ไม่ใช่เป็นเพราะแมคโดนัลล์หรอกนะครับ ผมเกลียดงานนี้เพราะมันไม่เข้ากันกับเป้าหมายและวัตถุประสงค์ของผม ส่วนเพื่อนร่วมงานของผมอีกคนชอบงานนี้เพราะมันเข้ากับเป้าหมายและวัตถุประสงค์ของเขา ผมคือคนที่ได้รับค่าจ้างชั่วโมงละ7เหรียญ เพราะอยากมีเงินใช้ ส่วนเขาคือคนที่ได้รับค่าจ้างชั่วโมงละ7เหรียญ เพื่อจะได้เรียนรู้ธุรกิจนี้แล้วเปิดร้านแฟรนไชส์100สาขา เขาไม่เข้าใจว่าทำไมผมไม่ตื่นเต้น และผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาจึงตื่นเต้น ผมถูกไล่ออก ส่วนเขาเดินหน้าต่อเพื่อไปเป็นเจ้าของกิจการ เป้าหมายของคุณมีไว้เติมพลังให้กับการลงมือทำที่คุณจำเป็นต้องทำ ดังนั้นตั้งเป้าหมายให้ใหญ่ ตั้งให้บ่อย แล้วเอามันไปผูกกับเป้าหมายอื่นๆที่ยิ่งใหญ่กว่า ถามตัวเองดูว่าคุณตั้งเป้าหมายได้เท่ากับศักยภาพของตัวเองหรือเปล่า คนส่วนใหญ่ยอมรับว่าพวกเขาตั้งเป้าหมายต่ำกว่าศักยภาพของตัวเองมาก เนื่องจากคนเกือบทั้งโลกถูกกล่อมเชิญชวน หรือแม้กระทั่งสั่งสอนให้ตั้งเป้าหมายเล็กๆ ที่ทำได้และสมจริง หากคุณเป็นพ่อแม่คน ผมว่าคุณต้องเคยบอกเรื่องนี้กับลูกๆ หรือเคยได้ยินจากพ่อแม่หรือคนในสังคมของคุณ แต่เชื่อผมเถอะครับ อย่าตั้งเป้าหมายที่สมจริง เพราะถึงอย่างไรคุณก็มีชีวิตที่สมจริง โดยไม่ต้องตั้งเป้าหมายที่สมจริงก็ได้ ผมละเกียดคำว่าสมจริงเข้ากระดูกดำ เพราะคำนี้ใช้บรรทัดฐานจากสิ่งที่คนอื่นเคยทำและเชื่อว่าเป็นไปได้ ซึ่งคนพวกนั้นเป็นคนที่น่าจะลงมือทำแค่3ระดับแรก การคิดแบบสมจริงมาจากสิ่งที่คนอื่นคิดว่าเป็นไปได้ แต่คนพวกนั้นไม่ใช่คุณ จึงไม่มีทางที่จะรู้ศักยภาพและวัตถุประสงค์ของคุณเลย ถ้าคุณจะตั้งเป้าหมายจากสิ่งที่คนอื่นคิด อย่างนั้นก็จงตั้งเป้าหมายจากสิ่งที่ยักษ์ใหญ่ในโลกนี้คิดแล้วกัน พวกเขาจะบอกคุณก่อนเลยว่า อย่าตั้งเป้าหมายของคุณจากสิ่งที่ผมทำมาแล้ว เพราะว่าคุณทำได้มากกว่าผม แต่ถ้าคุณอยากตั้งเป้าโดยอิงจากบุคคลสำคัญของโลก เช่น เป้าหมายของสตีฟ จ็อบส์ที่ต้องการเขย่าจักรวาล โดยสร้างสินค้าที่เปลี่ยนโลกนี้ไปตลอดกาล ก็จงดูสิ่งที่เขาสร้างไว้ให้ Apple และ Pixar ครับ หากคุณจะตั้งเป้าหมายที่เทียบจากเป้าหมายของคนอื่น อย่างน้อยให้เลือกเป้าหมายของยักษ์ใหญ่ที่สร้างความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ไว้แล้วดีกว่า คนจำนวนมากพบว่าที่ตัวเองเลือกเส้นทางที่กำลังยืนอยู่นี้เพียงเพราะกำลังทำสิ่งที่คนอื่นๆ พวกคนธรรมดาเคยทำมาก่อน คนส่วนใหญ่ เรียนมหาวิทยาลัยไม่ใช่เพราะอยากเรียน แต่เพราะมีคนบอกให้เรียน คนส่วนใหญ่อยู่ในที่ที่พวกเขาอยู่เพราะได้รับการเลี้ยงดูมาแบบนั้น คนส่วนใหญ่พูดภาษาเฉพาะที่คนในครอบครัวพูด และไม่ใช่เวลาเรียนภาษาอื่นเพิ่ม คนส่วนมากได้รับอิทธิพลจากการตัดสินใจของพ่อแม่ ครู เพื่อน และข้อจำกัดที่พวกเขาขีดไว้ให้ พนันได้เลยว่า ถ้าผมถามเพื่อนร่วมงานที่คุณสนิท ที่สุด 5 คนเกี่ยวกับเป้าหมายของพวกเขา ผมก็น่าจะบอกเป้าหมายของคุณได้เช่นกัน ตัวคุณและเป้าหมายของคุณได้รับอิทธิพลจากสิ่งแวดล้อมที่คุณอยู่ ผมจะไม่บอกว่าเป้าหมายของแต่ละคนควรเป็นอะไร แต่ผมจะแนะนำว่าเมื่อคุณตั้งเป้าหมาย ให้คิดว่าคุณได้รับการสั่งสอนมาให้มีข้อจำกัด ต้องระวังนะครับ คุณจะได้ไม่ประเมินความน่าจะเป็นต่างๆ ต่ำเกินไป จากนั้นมาพิจารณาเรื่องต่อไปนี้ 1. คุณตั้งเป้าหมายนี้เพื่อตัวเองไม่ใช่เพื่อคนอื่น 2. ทุกอย่างเป็นไปได้ 3. คุณมีศักยภาพมากกว่าที่คุณรู้ 4. ความสำเร็จคือหน้าที่ภาระและความรับผิดชอบของคุณ 5. ความสำเร็จไม่มีคำว่าขาดแคลน 6. ไม่ว่าเป้าหมายของคุณจะเล็กหรือใหญ่ ก็ต้องใช้ความพยายามเสมอ เมื่อคุณทบทวนวิธีคิดเหล่านี้แล้ว ให้นั่งลงเขียนเป้าหมายออกมา และเขียนซ้ำทุกวันจนกว่าจะทำได้สำเร็จตามเป้า หากคุณประเมินศักยภาพของตัวเองต่ำไป การตั้งเป้าหมายที่เหมาะสมจะเป็นไปไม่ได้ ถ้าคุณตั้งเป้าหมายไว้ต่ำเกินไป คุณจะไม่พร้อมลงมือทำอย่างหนัก ผมรู้แนวคิดของกฎคูณ10ไม่ได้มีไว้สำหรับทุกคน ไม่ได้มีไว้สำหรับคนที่พร้อมจะยอมรับความธรรมดาหรือความกลางๆ หรือคนที่ชอบเดินถอยหลัง หรือยอมรับสิ่งที่คนอื่นไม่ต้องการ ไม่ได้มีไว้สำหรับคนที่อยากมีชีวิตอยู่กับฝันลมๆแล้งๆ และได้แต่อธิษฐานขอความสำเร็จ ลองพิจารณาเหตุการณ์ต่อไปนี้นะครับ สมมุติว่าคุณกำลังตั้งเป้าหมายด้านการเงินในปี 2009 ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาประกาศว่าคนที่มีรายได้ 250,000 เหรียญถือว่าเป็นคนมีฐานะ ถ้าตามความคิดนี้ภาษีที่คุณต้องจ่ายจะตกประมาณ 100,000 เหรียญเป็นอย่างน้อย ถ้าให้คุณเหลือเงิน 150,000 เหรียญหลังจากจ่ายค่ารถ2คัน วางเงินดาว จ่ายภาษีอสังหาริมทรัพย์ ค่าอาหาร เสื้อผ้า ค่าเทอมลูก คุณอาจจะเหลือ 20,000 เหรียญ ถ้าคุณเก็บได้เท่านี้เป็นเวลา 20 ปี คุณก็จะมีเงินประมาณ 400,000 เหรียญ โดยสมมุติว่าคุณไม่มีปัญหาอะไรเลย ทีนี้ลองวิเคราะห์ดูว่า สมมุติพ่อหรือแม่ หรือทั้งพ่อและแม่คุณ พ่อแม่สามีหรือภรรยาคุณไม่ได้วางแผนเกษียณอายุที่ดี เขาจะมีชีวิตยืนยาวมากกว่าเงินที่มีประมาณ 15 ปี แล้วคุณก็ต้องดูแลเขา หากเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น คุณจะพบอย่างรวดเร็ว และอาจจะสายไปด้วยซ้ำว่า คุณประเมินเป้าหมายด้านการเงินต่ำไป และต้องใช้พลังงานในการหาวิธีจัดการเงินที่คุณมีมากกว่าพลังงานในการเก็บเงินเสียอีก อย่าลืมว่านอกจากจะต้องดูแลพ่อแม่คุณ จะต้องเผื่อเงินไว้ยามเกษียณอายุของตัวเองด้วย แถมเหตุการณ์นี้ยังไม่ได้พิจารณารวมค่าครองชีพที่สูงขึ้น ไม่มีข่าวร้าย ไม่มีเหตุฉุกเฉิน และไม่มีเหตุการณ์พิเศษ ลองเพิ่มสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่ปีนี้เข้าไปสักหน่อย คุณจะเห็นว่าคน 90% ประเมินเป้าหมายทางการเงินสำหรับยังชีพต่ำเกินไป ยิ่งเป้าหมายในชีวิต ยิ่งประเมินต่ำกว่านั้นมาก การคิดเล็กจะลงโทษเรา และเราจะได้รับโทษเสมอไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เราอยู่ในโลกที่ผู้คน มักประเมินทุกสิ่งทุกอย่างต่ำเกินไป หลักสูตรบริหารที่ดีที่สุดในประเทศ บอกว่าการกำหนดทุนต่ำเกินไปเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้บริษัทล้มเหลว สิ่งนี้เกิดจากการคำนวณที่ผิดพลาดว่าบริษัทต้องใช้เงินสดเท่าไหร่ก่อน สินค้าจะเป็นที่นิยม และเป็นอีกตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าความธรรมดานั้นใช้ไม่ได้ สิ่งที่ผมเสียใจที่สุดในชีวิตไม่ใช่การที่ผมไม่ได้ทำงานหนักจนสายตัวแทบขาด เพราะผมทำงานหนักสายตัวแทบขาดอยู่แล้ว ผมเสียใจที่ไม่ได้ตั้งเป้าหมายให้สูงกว่าที่คิดไว้ว่าตัวเองจะทำได้10เท่าตั้งแต่ต้นต่างหาก ทำไมถึงเป็นแบบนั้นน่ะเหรอ ก็เพราะเป้าหมายของผมได้รับอิทธิพลและถูกจำกัดโดยวิธีที่ผมได้รับการเลี้ยงดูมานะสิครับ บอกก่อนว่าผมไม่ได้จะโทษคนอื่นนะ แต่มันเป็นเรื่องจริง ผมใช้เวลา 30 ปีแรกของการทำธุรกิจให้เป็นไปตามแนวคิดกฎคูณ10ส่วนแรก และน่าจะใช้เวลาอีก 25 ปีข้างหน้า ทำตามส่วนที่2ของกฎคูณ10 เพราะฉะนั้นผมจึงขออนุญาตให้คุณทำตามนี้ 1. ตั้งเป้าหมายแบบคูณ10 2. โยงเป้าหมายนั้นเข้ากับเป้าหมายอื่นๆ 3. เขียนเป้าหมายที่คุณกำหนดไว้ทุกวันเมื่อคุณตื่นนอนและก่อนเข้านอน